มีฝรั่งมาถามอาตมาว่าถ้าสอนให้ผมรู้จักโรคหน้าซะก่อนชาติก่อนซะก่อนผมจะยอมนับถือาศาสนาพุทธอาตมาก็เลยบอกว่าไม่ต้องถือาศาสนาพุทธก็ได้แต่คุณจะรู้ได้ว่าชาติหน้าชาติก่อนมีอย่างไรนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ฉันขอถามก่อนได้ไหมเมื่อวานนี้มีไม่ถามฝรั่งว่า y e s t e r d a แหบพอโนแหบเมื่อวานนี้มีหรือไม่มีฝรั่งบอกว่าแหบมีมีมีอารมาก็ถามต่อไปวันไหนละเมื่อวานมันผ่านมาแล้วเขบอกพ a s o r a t e มันผ่านมาแล้วทีนี้อารมาก็ถามไปอีกว่าพรุ่งนี้มีไหมทูมโล่แหบพอโนแหบฝรั่งบอกชั่ว sure, e x a c t l y t e ทูมโลแบแน่นอนพรุ่งนี้มี อาตมาก็ถามต่อว่าไหนละพรุ่งนี้เอามาวางไว้ตรงนี้ได้ไหมมันยังไม่ถึงเมื่อมันยังไม่ถึงแล้วจะเชื่ออย่างไรว่ามันมีทูเดวันเนี้ยวันเนี้คือพรุ่งนี้ของเมื่อวานเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดไกลถึงชาติก่อนไม่ต้องคิดไกลถึงชาติหน้าเอาแค่เมื่อวานนี้กับพรุ่งนี้เราก็ไม่สามารถจะเห็นได้ แต่ก็มั่นใจว่ามันมีเชื่อว่าชาติก่อนมีชาติหน้ามีบาปมีบุญมีนรกมีสวรรค์มีปอดไทยพระพุทธเจ้าท่านตีราคาว่าผู้ใดเชื่อว่าบาปมีบุญมีสวรรค์มีนรกมีชาติก่อนชาติหน้ามีกรรมดีกรรมชั่วมีแน่ให้พ้นบุคคลนั้นทําบาปก็ทําไม่ได้มากเพราะหวาดหวั่นอันตรายจากกรรมบาป บุคคลนั้นแม้เขาจะทำดีเพียงเล็กน้อยเขาก็ปลาปลื้มใจ